Hospital Grade คืออันไหนครับพี่กำอาจจะบอกให้
ตัวสีขาวฮะ
ตัวสีขาวอ๋อสองตัวนี้
ตัวสีขาว ครับ
Hospital Grade อันนี้ใช้แล้วมันจะกันโควิดได้ไหมครับ
<laughs>
<laughs>
เอามันเป็นชื่อ
คงยาก <laughs> แต่ถ้าใช้จริงๆนะจะช่วยได้ฮะ
Hospital Grade แล้ว อืมครับก็คือไม่ไม่ออกไปไหน
ช่วยได้เลยเพราะไม่พี่ไม่ต้องไปไหนไงก็พี่ไม่ได้ไปไหนพี่ฟังเพลงอยู่ในบ้านพี่จะติดโควิดได้ไง
อ๋อ อ่านั่นไปอีกนะครับ
ถูกไหมช่วยได้
เอาเข้าจริงเอาเข้าจริง Hospital Hospital Grade มันคืออะไรครับอันนี้เอาเอาจริงจังเอาแบบจริงจังละ
อ่าพี่สิทธิ์พี่สิทธิ์ตอบแล้วกัน
เมื่อกี้เราตลกไปแล้วครับทำไมเราถึงต้องใช้ Hospital Grade ครับทั้งทั้งที่ไม่ใช่อุปกรณ์โรงพยาบาลอันนี้ถือว่าเป็นการให้ความรู้ทั้งผมแล้วก็ท่านผู้ชมไปด้วยครับ
มันโครงสร้างโครงสร้างที่มันสร้างมาเนื่องจาก hospital เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับคนไข้เรียก mission critical
อุปกรณ์ทางการแพทย์ ครับ
คุณจะมาปลั๊กหลวมปลั๊กหลุดไม่ได้เป็นเด็ดขาดนะฮะเพราะฉะนั้นโครงสืร้างการผลิตการควบคุมคุณภาพเนี่ยเขาต้องดีกว่า
อ ม
commercial grade หรือ industrial grade เพราะว่ามัน fail ไม่ได้ คุณเสียบปลั๊กปลั๊กหลุดปลั๊กนั่นมันคนไข้ตายได้
อ๋อ อืมครับครับ
เพราะฉะนั้น เขาก็ถือว่า hospital grade เนี่ยเป็นเกรดที่ทำได้สูงสุดในในในปลั๊กนี้แล้วนะฮะ
ครับครับ
แต่ว่ามันก็ยังมีแตกต่างออกไปอีก
แล้วก็ผม
เช่นเออเรายังมี
ครับ
audio grade อีก อันนี้ก็ก็อันนี้ต้องมันก็เป็นอีกอีกประเภทไป แต่ถ้าใช้ตามทั่วๆไปเนี่ย ก็ต้องถือว่า hospital grade เป็นเกรดที่ดี ดีมากแล้ว
ครับครับ